ส่งให้ผมให้
เอ็ม โอ ยูสี่สิบสี่หรือบันทึกความเข้าใจระหว่างไทยกับกัมพูชา
กรมสารนิเทศเป็นการล่วงหน้าแล้วนะครับ ผมก็ต้องขอถือ
ว่าด้วยพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอย่างกว้างขวางอีกครั้ง ข้อถกเถียงนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อกัมพูชาประกาศเขตไหล่ทวีปในทะเลอ่าวไทย สองปีหลังจากไทยและกัมพูชาจัดการเจรจาครั้งแรก กัมพูชาลากเส้นเขตไหล่ทวีปด้านทิศเหนือผ่านเกาะกูด ไทยไม่ยอมรับการอ้างสิทธิ์ของกัมพูชาประกาศเขตไหล่ทวีปทันทีในอีกหนึ่งปีต่อมานำไปสู่พื้นที่ทับซ้อนกว่า สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร ข้อถกเถียงลากยาวมาจนถึงปี สองพันเอ็ด หรือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทั้งสองประเทศจัดทำบันทึกความเข้าใจหรือ MOU44 เพื่อแก้ไขปัญหาด้วยการตั้งคณะพูดคุยสองฝ่าย การประชุมคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคจากสองประเทศเกิดขึ้นสองครั้งในปี สองพันเอ็ด และ สองพันสอง การประชุมครั้งแรกได้ผลเป็นการแบ่งเขตพื้นที่เป็นสองส่วน มีเส้นละติจูดที่ สิบเอ็ด องศาเหนือเป็นเกณฑ์ ส่วนบนให้เจรจาแบ่งสรรให้เรียบร้อย และส่วนล่างให้พัฒนาร่วมเพื่อแบ่งปันผลประโยชน์ หลายฝ่ายตั้งคำถามว่า MOU44 คือการยอมรับเส้นของกัมพูชาหรือไม่
งั้นตัว เอ็ม โอ ยู จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวตัวร้ายนะคะในในในตรงนี้นะคะไม่ใช่เป็นปีศาจร้ายที่จะมาทำให้เราเกิดสร้างพันธะอะไรที่เราไม่ได้มีตรงนี้นะคะก็คือ ต่างฝ่ายต่างมีเส้นเคลมนะคะแล้วก็ตัว เอ็ม โอ ยู เองก็ก็เข้าใจถึงตรงนี้ก็ได้มีการระบุในข้อห้านะคะของ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะก็ข้อความบอกว่าบันทึกความเข้าใจนี้และการดำเนินการทั้งหลายตามบันทึกความเข้าใจนี้จะไม่มีผลกระทบต่อการอ้างสิทธิ์ทางทะเลของแต่ละภาคีผู้ทำสนธิสัญญานะคะ
อธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศยกสนธิสัญญากรุงสยามกรุงฝรั่งเศสปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ที่ระบุว่าเกาะกูดเป็นของไทยมาเป็นหลักฐานบ่งชี้ว่าไทยจะไม่เสียเกาะกูดไปอย่างแน่นอน ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์อัครพงษ์ค่ำคูณคณบดีวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อธิบายเพิ่มเติมในประเด็นนี้
เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันเกี่ยวกับเกาะกูดไหมบอกเกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่ไม่มีคำว่าเกาะกูดอยู่ในนั้น เกาะกูดในทางกฎหมายระหว่างประเทศในทางภาษาฝรั่งเศสเขาเรียก effectivité การครอบครองอย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้เป็นข้อสำคัญมากในศาลโลกใช้หมด ใครไปครองคนนั้นได้เกาะกูดเป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์โดยทางกฎหมายและในทางพฤตินัยและนิตินัย
ปัจจุบันกระทรวงการต่างประเทศกำลังเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อจัดตั้งคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคและทาบทามฝ่ายกัมพูชาเพื่อเจรจาร่วมกันหวังให้ความคืบหน้าในครั้งนี้เป็นโอกาสในการพัฒนาชาติระยะยาวด้วยการเพิ่มแหล่งพลังงานใหม่ให้ประเทศ